สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า มาพบพ้อกับรัฐในวันเสาร์นะคะ มาเที่ยวไฮ่เที่ยวท่งค่ะพี่น้อง วันนี้รัตน์จ๋าพาแซ่บจะมากิน ผัดมาม่าค่ะทุกคน มาม่าเกาหลีค่ะ
ขอบคุณด้วย
โดนหลายจนว่าขึ้นอืดแล้วล่ะพี่น้อง ผัดมาม่าเกาหลีนะคะ สีสันจัด บ่มีไข่ดาว มีแต่แคบหมูนะคะทุกคน กับหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม บรรยากาศดีมากทุกคน มาเที่ยวไฮ่ ลมพัดวีวี เบิ่งลมรถจ้ะ ลมดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนน้องออม สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า มากินนำกันแซ่บๆ
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศดีมาก กินเสร็จแล้วนอนค่ะทุกคน กินเสร็จแล้วนอนพักผ่อนกายา ผัดมาม่าใส่ข้าวโพด แคบหมูก็มีทุกคน แสงคักด้านหลัง ไปเอาถ้วยตัวเองมาเหรอ ไปเอาของตัวเองมาก่อน มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน ขอน้ำหน่อยค่ะ แก้วหนึ่ง มื้อนี้พามาเที่ยว มาเที่ยวไฮ่อยู่กับธรรมชาติเด้อพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศจากการนั่งเฝ้าไก่นะคะทุกคน มาเบิ่งต้นไม้ในไฮ่ มาม่าเกาหลี
มันกัดได้ไม่นานก็แตก ว่าแล้ว แกะไม่ได้
กัดไม่ได้นะ
น้ำแตก
ไม่ได้ค่ะ มันลื่น เอามีดไป
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไปดูน้อง น้องหลับยัง เอาน้ำมาให้ด้วยค่ะ ตักน้ำมาด้วยแก้วหนึ่ง น้อง หยิบแก้วไว้ด้วยค่ะ เงียบแล้วเนาะ หลับแล้ว
กัดแตกแล้ว
หลับนะ หลับแล้ว อยากหลับหลาย ขึ้นไปนอนเอง <coughs> เผ็ดอยู่เด้เนาะ
ยาย อันนี้น้ำกินเหรอ
น้ำเย็นในกระติกอะ แม่จะเอาน้ำเย็น
น้ำเย็น
น้ำเย็นค่ะ ว่าน้ำแข็งใส่แล้ว ไปตักมาให้แม่แก้วนึงนะคะ เอาสิได้กินบ่น้อน้ำเนี่ย ได้บ่น้อ น้ำเย็นไหมคะ ขอบคุณค่ะ อิ่มแล้วก็อิ่มลูก ไปล้างมือไป
แม่ขออยากกินเหรอ อยากกินนะ
กินดิ
อยากกิน
กินเลย
แม่อยากกินนะ
อะไรนะ
อยากกินนะ จะไปกินอยู่
อือฮึ ไปไหน
ไปนอน
กินน้ำก่อนค่อยขึ้นไป มันจะติดคอ
อย่าไปบายน้องเด้อ ตื่นเด้อ
เล่นข้างล่างลูก ว่าสิลงสอนกุ้งก็บ่ได้สอนซ้ำเนาะ <laughs> แซ่บหลาย ผมเข้าปาก แสงครับ แสงแดดจ้าสะท้อนมาเลย
เขาออกโรงเรียนมา จบ ม.3 มาได้เสียนั่นนั่นนี่อยู่ติ
ใคร เสียยัง
โรงเรียนน้องหินน่ะ
ไม่เสียอะไรนะ
ฮะ
ไม่เสียอะไร
เอ้า อีปอยกูได้ยินพ่อมึงว่าเสียค่าอีหยังเด้ อีปอยว่าน่ะ
เดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึง
เงิน 2,000 เท่าไหร่
มันเรียนพิเศษมั้ง
มันไปเรียนพิเศษตอนไหน
อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง กินอย่างเดียวบ่ค่อยเว้า หิว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามรัตน์จ๋าพาแซ่บ channel ค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนทุกครั้งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ กับธรรมชาติบ้านไร่บ้านสวนนะคะ บ๊ายบาย